ทางกระทรวงการคลังค่ะก็มีผลการวิจัยออกมานะคะซึ่งร่วมกับแบงก์ชาติเปิดเผยว่าทักษะทางการเงินของคนไทยย่ำแย่แนะให้จับตา 3 กลุ่มเสี่ยงก่อหนี้สูงสุดค่ะ การศึกษาเชิงลึกของกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยในปี 2556 พบว่าคนไทยมีทักษะการเงินเฉลี่ยที่ร้อยละ 58.5 ซึ่งต่ำกว่าคะแนนเฉลี่ยของ 14 ประเทศที่อยู่ที่ร้อยละ 62.3 โดยเฉพาะประชาชน 3 กลุ่มที่มีระดับความรู้ทางการเงินในขั้นวิกฤตและควรได้รับการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนคือ กลุ่มนักเรียนนักศึกษา กลุ่มอาชีพอิสระรายได้ต่ำและเกษตรกร คิดเป็นร้อยละ 70 ของประชากรทั้งประเทศ เพราะไม่สนใจการวางแผนการเงินและบริโภคเกินความจำเป็น จนทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือนต่อ GDP เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากร้อยละ 55.6 ในปี 2551 เป็นร้อยละ 82.3 เมื่อสิ้นปี 2556 นายปิยบุตรชนวิจารณ์ ประธานอำนวยการสถาบันคีนันแห่งเอเชียกล่าวว่าสถานการณ์หนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้นถึงร้อยละ 82.3 หรือคิดเป็นมูลค่า 9.8 ล้านบาท น่าเป็นห่วง และถือว่าอยู่ในเขตอันตราย จึงต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนในกลุ่มคนระดับล่างที่มีอยู่ประมาณ 16 ล้านคน ซึ่งจะมีผลกระทบต่อทั้งระบบ ทั้งนี้สถาบันจะร่วมกับมูลนิธิ citi จัดทำโครงการคนไทยก้าวไกลใส่ใจการเงิน ระยะเวลา 3 ปี มุ่งเน้น 3 กลุ่มดังกล่าว โดยเฉพาะนักศึกษาที่พบว่ามีการใช้จ่ายเกินตัวสูง เพื่อสร้างความรู้ทางการเงินที่เหมาะสม และจะนำข้อมูลเสนอรัฐบาลผลักดันให้เป็นวาระแห่งชาติต่อไป ด้านนายธีระผู้ตระกูลนายกสมาคมนักวางแผนการเงินกล่าวว่า จุดที่น่าเป็นห่วงคืออุปนิสัยการใช้เงินของคนไทย ซึ่งร้อยละ 90 ไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และไม่มีการวางแผนทางการเงิน รวมทั้งควรเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่นิยมช้อปปิ้งเวลาเครียด และเร่งรณรงค์การวางแผนการใช้เงินด้วยสโลแกนที่เข้าใจง่าย ขณะที่นายรัชพลเหล่าวานิชกรรมการผู้จัดการบริษัท Miracle Creation ยอมรับว่าหนี้ครัวเรือนของไทยอยู่ในระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วโลกที่อยู่ที่ร้อยละ 70 แม้อัตราการออมเงินจะยังอยู่ในระดับสูงร้อยละ 20-30 แต่เป็นการออมของผู้ที่มีรายได้ระดับกลางถึงสูง และการที่เศรษฐกิจไทยชะลอตัวจะทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ของประชาชนลดลง เช่นเดียวกับผู้จัดการใหญ่ธนาคารซิตี้แบงก์นายดาเรน บัคลีย์ระบุว่าเริ่มมีกลุ่มลูกค้าบางส่วนชำระหนี้ล่าช้า แม้ไม่มากเมื่อเทียบกับการให้สินเชื่อทั้งระบบ และยังไม่อยู่ในจุดอันตราย แต่ก็ต้องจับตา เพราะเศรษฐกิจชะลอตัวมีผลกระทบต่อการชำระหนี้